สวัสดีครับ ผมนายธีรพล พันธ์โกทา นักศึกษาแผนกวิชาช่างอิเล็กทรอนิกส์ วิทยาลัยการอาชีพขอนแก่น ชั้น ปวช สาม วันนี้นะครับ เราจะมาทำการทดสอบกล้องวงจรปิดนะครับ Wi-Fi Smart Net Camera นะครับ กล้องตัวนี้นะครับ
สาม
อุปกรณ์นะครับนี่นะครับ ในกล่องมันจะประกอบไปด้วยกล้องวงจรปิดนะครับ Wi-Fi Smart Net Camera นะครับ กล้องหนึ่งตัวนะครับ ที่ยึดกับผนังนะครับ นี่ครับ ชุด charger นะครับ มีอะแดปเตอร์แล้วก็สายไมโคร ยู เอส บี สำหรับชาร์จกล้องนะครับ แล้วเราจะต้องใช้สมาร์ทโฟนนะครับ เพื่อเข้าแอปนะครับ ซึ่งผมได้โหลดมาแล้วครับ แอป วี สาม แปด ศูนย์ Pro นะครับ นี่นะครับ ที่อยู่ข้างกล่องนะครับ เพื่อเชื่อมต่อกับกล้องนะครับ ครับ ต่อไปนะครับจะเป็นการต่อทดสอบนะครับ สาธิตการใช้งานนะครับ นี่ครับ ทางผมได้โหลดแอปแอปนะครับ วี สาม แปด ศูนย์ Pro นะครับ ที่ใช้เชื่อมต่อกับกล้องมาแล้ว แล้วเข้ามาหน้าตานี้ครับ ส่วนนี้จะเราจะเอาไว้ทีหลังก่อนนะครับ เราจะมาทำการทำการต่อกล้องก่อนนะครับ นี่ครับ เชื่อมต่อไปนะครับ เข้าที่ตัวเครื่องนะฮะรอสักครู่นะครับ นะครับ ต่อไปนะครับ เราจะมาทำการสาธิตการใช้งานนะครับ การเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนและกล้องนะครับ เข้าด้วยกันนะครับ นี่นะครับ เราก็เข้าแอปไว้แล้วนะครับ ทำการโหลดใน Google Play Store ได้นะครับ แอป วี สาม แปด ศูนย์ Pro นะครับ นี่ครับสำหรับการใช้งานจริงนะครับ เราจะใช้อีเมลและรหัสผ่านนะครับ แต่วันนี้ผมจะทำการสาธิตการใช้ให้ดูนะครับ ว่าระบบมีอะไรบ้างนะครับ ก็เข้าทดลองใช้นะครับ ก็จะให้เลือกเพิ่มอุปกรณ์นะครับ แล้วก็กดเพิ่มไปนะครับ เป็นกล้องสมาร์ทนะครับ นี่นะครับอุปกรณ์เครือข่ายนะครับ นี่นะครับ จะมีให้สแกนนะครับ ด้านข้างของตัวกล้องนะครับ
ว้าดเด็กน้อย
นี่นะครับ เราก็จะเข้าสแกน คิว อาร์ Code กันนะครับ นี่นะครับ เราสแกนนะครับ นี่ คิว อาร์ Code นะครับ นี่นะครับ ขั้นตอนต่อไปเลยนะครับ โอเคครับผม เราก็จะมาดูกันนะครับว่ามันทำอะไรได้บ้าง อ่านะครับ พอโหลดเสร็จก็จะเป็นแบบนี้นะครับ คือจะมีชื่อผู้ใช้และรหัสผ่านนะครับ ผมได้ตั้งไว้แล้วนะครับ แล้วก็เข้าเลยนะครับ confirm นะครับ เราจะภายหลังนะครับ เพราะเราทดสอบเฉย นี่ครับ นี่คือด้านกล้องนะครับ เราสามารถ นี่ครับ ฟังก์ชันมันสามารถหันกล้องได้นะครับ จากมือถือเลยนะครับ กล้องก็หมุนตามนะครับ นี่นะครับ กดขึ้นกดลงหมุนซ้ายหมุนขวาได้นะครับ ครับผม คนถ่ายคลิปครับผม นะครับ ตรงนี้นะครับ เราจะดูจอแนวนอนนะครับ แนวขวางนะครับ ได้นะครับ นะครับ เราก็สามารถเลื่อนได้นะครับ โดยใช้นิ้วมือลากเลยนะครับ นี่นะครับ ปรับความคมชัดนะครับ เอส ดี เป็น เป็น เอช ดี นะครับ จาก เอช ดี นะครับ ปรับได้นะครับ ตรงนี้เสียงนะครับ ตรงนี้นะครับ นี่ เราเมื่อกี้เราใช้นิ้วมือเลื่อนจอนะครับ ตรงนี้นะครับ มีปุ่มให้ control เอาตรงนี้นะครับ นี่นะครับ ต่อไปนะครับ เราจะเข้าโหมดหลายหน้าจอนะครับ นี่ครับ ใช้สำหรับ การมีกล้องหลายตัวนะครับ เชื่อมในเครื่องเดียวนะครับ แต่เราทางนี้เรามาทดสอบแค่ตัวเดียวนะครับ ก็จะมีแค่หน้าจอตรงนี้ตรงเดียวนะครับ นี่นะครับ เลื่อนได้นะครับ เพียงตัวเดียวนะครับ เพราะเรามีแค่หนึ่งตัวนะครับ ต่อไปนะครับ เราจะเข้าสู่หน้าเดียวกันนะครับ นี่นะครับ ก็จะมีการแคปหน้าจอนะครับ ก็คือการ capture ทั่วไปนะครับ การบันทึกวิดีโอนะครับ และการพูดนะครับ การดูถอยหลังนะครับ พูดก็คือเรากดตรงนี้ไว้นะครับ แล้วพูดนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ อ่า ได้ยินใช่ไหมครับ คือตัวกล้องนะครับ จะมีไมค์ในตัวและมีลำโพงในตัวนะครับ อ่า นี่นะครับ ก็คือฟังก์ชันคร่าวๆของกล้อง Wi-Fi Smart Net Camera นะครับ ที่เชื่อมต่อด้วยที่ดูผ่านสมาร์ทโฟนนะครับ ก็เสร็จไปแล้วครับสำหรับการทดสอบสาธิตการใช้งาน กล้องวงจรปิดผ่านสมาร์ทโฟนนะครับ ชื่อกล้องรุ่นนะครับ Wi-Fi Smart Net Camera นะครับ ก็ต้องขอขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ ขอบคุณครับ